ไม่รู้ปฏิบัติธรรมคืออะไรคุณแม่ก็ไปแต่ความที่เราเป็นนักเรียนประจำอยู่เทพสตรี4 ปี เราก็เป็นคนหัวอ่อนเขาสั่งอะไรเราก็ทำทุกอย่างเช่นว่านั่ง1 ชั่วโมงเขาไม่ให้บอกให้ขยับขาเราก็ตามทุกอย่างเขาไม่ให้เดินไปไหนไปนี่เขาไม่ให้พูดคุยกับใคร เขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามทุกอย่างเลย แล้วการที่ไม่ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เราได้การที่นั่ง1 ชั่วโมงมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้สภาวธรรมซึ่งไม่ขอพูดในที่นี้นะคะเราถึงมีจิตมุ่งมั่นศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วก็ <coughs> ออกจากวัดเนี่ยก็ร้องไห้มาตลอด พ่อลูกเจมส์ก็ไปรับกลับแล้วก็ไม่พูดกับเขาเลย ไม่พูดกับเขาร้องไห้มาตลอดจนถึงปากเกร็ด แล้วขณะที่ไปทำงานเนี่ยก็ไม่พูดกับลูกน้องเลยนะแปลกนะอาจารย์ จะพูดเราเป็นคนช่างพูดช่างคุยจะถามสาวนีวันนี้เอาข้าวมากินได้ลูกน้องเราเป็นคนช่างก็จะไม่พูดเลยไม่พูดเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ย คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไม่พูดเองนะไม่อยากพูด ก็จะบอกจะสั่งแต่ว่าเรื่องงานเท่านั้นเนี่ยว่าพิมพ์ฎีกาเงินเดือนหรือยังอะไรอย่างนี้แต่ไม่พูดเลย <coughs> เพราะความที่มุ่งมั่นศรัทธาก็เลย เอ๊ะเราไม่มีโอกาสไปปฏิบัติธรรม เพราะว่าเราจะลางานไม่ได้ก็เลยจัดปฏิบัติธรรมทุกๆวันอาทิตย์ที่วัดราชา โดยที่ตัวเองเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเตรียมน้ำปานะเตรียมศาลา <coughs> ขออนุญาต จะโอ้โหพูดถึงหาสถานที่คุณแม่หาเป็นอาทิตย์ยังไม่ได้เลย เราก็บอกเทวดานะว่าเรามีความประสงค์ที่จะจัดปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ให้ลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญ <coughs> ได้มาปฏิบัติกันเนื่องจากว่าเราเป็นข้าราชการไม่มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนควรจะมาเติมบุญกุศลทุกๆวันอาทิตย์ วันพระก็ไม่ตรงกับวันหยุดใช่ไหมคะก็จัดปฏิบัติธรรมโดยขอเทวดาด้วยศาลาเลยคุณแม่ วันนั้นเราเดินโซซัดโซเซกันไป3 คนอาจารย์ชัยกรแล้วก็เพื่อนที่เป็นนายพลอีกคน ไปวัดราชา ไปถึงขออนุญาตเอาได้เลยศาลาริมน้ำ สวยงามมากเลยแล้วก็ เป็นตัวตั้งตัวตีทุกๆวันอาทิตย์เราจะไปไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิ เสร็จแล้วก็ตัวเองจะเป็นคนเตรียมน้ำปานะ สร้างศาลาให้เด็กไปซื้อน้ำแข็งอะไรไปก่อนเขาก็ทำอย่างนี้อยู่1 ปีเมื่อครบ1 ปีเราก็มีการ <coughs> ทำบุญครบรอบ1 ปีก็มีคนมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่นี่อยู่มาการปฏิบัติที่นี่ไม่ได้เนื่องจากว่ามีพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระบรม
เสียชีวิต
ท่านมรณภาพต้องใช้ศาลานี้สวดศพ
มรณภาพ
ตั้งศพที่นี่เราก็ย้ายการปฏิบัติมาที่วัดเบญจมบพิตร แต่วัดเบญจมบพิตรก็มีอุปสรรคอีกเนื่องจากว่ามีเดินขบวน แล้วทุกๆวันพระชั้นเนี้ย ญาติธรรมเขาจะต้องมาใช้ศาลาตรงนี้ทำบุญก็ไม่ได้ปฏิบัติก็ย้ายมาอีกย้ายมาวัดตะพาน
วัดตะพาน
ที่มักกะสัน
วัดตะพาน
นี่คือที่มาของการ ปฏิบัติธรรม
ขอ
ทีนี้พอการปฏิบัติเนี่ยก็มีความ ขวนขวาย <coughs> มีความขวนขวายอยู่เสมอแล้วก็ไปปฏิบัติกับคุณแม่สิริบ้างแล้วก็โคเอนก้า ไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่า วัดพัฒพันตะอาสภาราม ที่บางละมุงชลบุรีเจมเขาหลักสูตรเนี่ยปริญญาโทจะต้องปฏิบัติธรรม
30 วัน
30 วันก็ไปกับลูก
30 วัน
ก็ตอนนี้ได้ยินเขาพูดถึงเรื่อง
ควร
ที่เชียงที่พม่า
ท่าขี้เหล็ก
เขาบอกว่าที่พม่าเนี่ยมีการปฏิบัติที่เคร่งครัดมากเลยนะ นี่ใจอยากไปละ ตั้งใจว่าจะไปพม่าแล้วไปปฏิบัติที่ย่างกุ้ง เป็นเวลา1 เดือนแต่ว่าไม่สามารถคือไม่สามารถปฏิบัติได้เพราะว่ามันจะต้องไปคนเดียว
อืม <coughs>
ไปเที่ยวพม่ามาก่อนแล้วก็ไปดูสถานที่ปฏิบัติที่พม่าด้วย ที่นี่มีฝรั่งเยอะแยะหมดเลยมีทั้งฝรั่งมีคนไทยแต่มีค่าใช้จ่ายเป็นเงินดอลลาร์ด้วย เราก็ไม่ว่าเราก็ว่าจะไปแต่ว่าตอนหลังพอไปที่วัดพัดพันตาสภารามอ๋อที่พม่าที่ท่าขี้เหล็กเหรอมีการปฏิบัติก็เลยไป แต่สมัครก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าเขาจะต้องเลือกคนด้วยเหมือนกันนะ ก็ไปปฏิบัติ ที่เขียนไว้ในนั้นนะเป็นเวลา1 เดือน แต่ไปปฏิบัติได้2 วันจะกลับแล้วอยู่ไม่ได้เพราะมันหนาวมากเลยอาจารย์ แล้วทุกคนเขามีกระติกน้ำร้อนวางไว้ตอนเย็น พอกลับมาถึงที่พักเขาก็ใช้น้ำร้อนนั่นแหละผสมน้ำอาบแต่เราไม่ได้เตรียมไปอ่ะ ทุกทรมานมากเลยแต่เราเขียนไว้ในกระดาษว่า1 เดือนเราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญเราต้องไม่เสียสัจจะวาจา ต้องอยู่ เอาหน่ะอยู่ไป พอวันที่4คุณแม่ เจ้าอาวาสท่านติดน้ำอุ่นให้เลย เอาน้ำอุ่นมาติดให้ การปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เคร่งครัดมากไม่ให้พูดไม่ให้สอบอารมณ์ทุกวันสอบอารมณ์วันเว้นวันวันเว้นวัน ก็ดีระดับหนึ่งนะคะก็ทำให้เรา ได้รู้ว่า แล้วตอนหลังเดี๋ยวตอน เยอะเดี๋ยวไปปฏิบัตินะ
วัดกำแพง วัดกำแพงไงมาสอนปฏิบัติธรรม
พอตอนหลังก็
วัดกำแพง
ที่วัดกำแพง
วัดกำแพง
ไปทำบุญเพื่อนมีเพื่อนสนิทกันเขาทำบุญวัดเราก็ตามไปวัดกำแพงเขาทำบุญวัดเขมาเราก็ตามไปวัดเขมาทุกวันพระ แต่นี่ที่วัดกำแพงเนี่ยเขาไม่มีการปฏิบัติแต่เจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ที่สนใจค่ะ
เจ้าวาดรุ่นเดียวกับผม
ก็เลย
ปริญญาตรีรุ่นเดียวกัน
ให้มีการจัดปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิ อะไรทุกคนบางคนเนี่ยนะคะหลังโค้งแบบเนี้ยพอเดินจงกรมตอนหลังยืนตรงได้เลยอะ
คือ
นอกจากนี้ก็มีโอกาสได้ไปช่วยอาจารย์เขา ตอนนี้ เนื่องจากว่าเหล่าเราเนี่ยนะเป็นเหล่าการเงินที่มีการคอร์รัปชันที่สุดมากที่สุดในจำนวนทุกเหล่า ทั้งเจ้ากงแล้วก็ผู้นำพวกเราก็เลยคิดว่าเราควรจะเอาคนของเราเฉพาะหนึ่งเนี่ยไปปฏิบัติที่วัดอัมพวัน เพื่อจะว่า เวลาขอบำเหน็จเนี่ยอาจารย์ เขาจะต้องให้แถลงว่าเหล่าการเงินปีนี้งดบำเหน็จ10 คน ทางกองทัพบกจะต้องให้แถลงว่าคนนี้งดเพราะอะไร เอาเงินราชการไป2 ล้านไปเล่นหวยเล่นการพนัน ซึ่งเจ้ากรมบอกอายมากเลยคุณ มีความรู้สึกว่าอายในการที่จะไปแถลงความเลวของลูกน้องให้กับผู้บัญชาฟังอ่ะ ก็เลยมาปรารภกันว่าเราไปปฏิบัติกันไหมบอกเอางี้กัน เราจัดคนของเราอ่ะไปปฏิบัติไอ้คนไหนที่มันเคยงดบำเหน็จที่มันมีปัญหาทั่วประเทศเลยนะเหล่าการเงินทั่วประเทศก็จัดไปปฏิบัติอ่ะ ขึ้นรถไปเนี่ย พวกเราจะถูกด่าตั้งแต่กรมยุทธศึกษาถึงวัดกูมันเลวขนาดไหนวะถึงต้องเอากูไป กูไม่อยากไปกูกินเหล้าทุกวันกูงดเหล้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ เราก็อดทน ในช่วงนั้นเราก็ไปปฏิบัติทั้งหมดหลายรุ่นนะ จนกระทั่งดีขึ้นอ่ะ มันก็มีปัญหาเยอะตัวเองเป็นฝ่ายผู้หญิงก็ต้องไปช่วยเขาสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมผู้หญิง มีการกินยาตายมีการอะไรกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ สนุกสนานมากเลยสำหรับการที่ได้ไปช่วย เป็นผู้ช่วยวิทยาอนุศาสนาจารย์ฝ่ายหญิงอ่ะได้มีประสบการณ์กับผู้คนมากมาย บางคนเนี่ยไม่มีบุญวาสนานะอาจารย์ ไปถึงปุ๊บหมากัดกันกัด ต้องเดินทางกลับ อย่างเงี้ย บางคนไปถึงบอกอุ้ยตื่นเช้าไม่ได้หรอก
อืม
ต้องกลับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องเป็นธุระเป็นภาระเป็นอะไรส่วนมากอาจารย์เขาจะโยนอ้าวสุวรรณิจัดการ สุวรรณิจัดการตลอดก็เป็นอะไรที่ได้สนุกสนานกับผู้คนน่ะนาน
อืม
หลายจาก7-8เกือบ10 รุ่นนะคุณแม่ แต่นี้เราก็ <coughs> หลังจากนั้นเราก็ขนขวาย ไม่ขอทำงานในตำแหน่งหลักแล้ว เพราะว่าการตำแหน่งหลักเนี่ยมันไปไหนไม่ได้ ก็ขอมาช่วยงานพิเศษในหน่วยงานของหน่วยงานกองทัพบกที่เขาจัดสรรที่ดินให้ข้าราชการ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ไปช่วยทางวัดทางเชียงใหม่ขอตัวอาจารย์วิทยากรมา อาจารย์ใจกรเขาก็ไปเนี่ย เราก็ดีกว่าได้ไปเทรนนักเรียนแม่ทาวิทยาคม อะไรต่ออะไรซึ่งมากันเป็น100-200เนี่ย ครูบาอาจารย์บางคนนะคุณแม่ปฏิบัติธรรมไปแล้วก็ร้องไห้ไปเลยบอกว่า ชีวิตนี้ไม่เคยรู้จักว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไร จะเข้าวัดก็ต้องเสียสตังค์เนื่องจากว่าจนไม่มีเงินก็ไม่ไปปฏิบัติ อาจารย์เขาก็บอกว่าการรักษาศีลก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วอานิสงส์ยังไงเพราะเขาเป็นอนุศาสนาจารย์ปริญญาธรรม9ประโยคแกก็ร้องไห้ อีกคนนึงจะฆ่าตัวตายอีก เนื่องจากว่าหนี้สินเยอะ ก็เลย ให้มาปฏิบัติต่อที่วัดอมวันนั้นส่งเงินไปให้ค่ารถค่าอะไรช่วยกันจนกระทั่งชีวิตเขาคงดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วตอนหลังเนี่ยก็
อืม
คนปากใต้ก็ช่วยก็มีไปอย่างเงี้ยไม่ลงตำแหน่งหลักแล้วเพราะว่าเราไปไม่ได้ถ้าตำแหน่งหลัก เราไม่ต้องการเงินประจำตำแหน่งรองผอ.ผอ.อะไรเลยค่ะ นี่ก็คือชีวิตของการแล้วก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม
อืม
ที่โคเอนกา ที่โคเอนกานี่ก็แล้วที่พม่า1 เดือน ซึ่ง มันมีประโยชน์แล้วก็ ดีมากอะค่ะ
ที่วัดปากแพรกอะ
อ๋ออันนั้นเป็นวิทยากรไปร่วมกับอาจารย์ชัยกร
เออที่วัดปากแพรก
แล้วก็
โอ้เล่าบ่อยมากเลยนะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่า เนื่องจากว่าเรา ก็ต้องมาทำสวน ซึ่งไม่คิดจะมีที่สวนที่ประจันตคาม แต่เนื่องจากว่าต้องช่วยเหลือเขาว่าที่ติดจำนอง เราต้องไถ่ถอนให้เขาเพราะเขาไถ่ถอนเสร็จ เขาบอกว่าเขาไม่ให้จำนองให้เราเขาจะต้องขาย เขาบังคับเราซื้ออะค่ะ เราก็เลยต้องมีที่ดิน ซึ่งพอทำเป็นคนพอมีอะไรแล้วเราต้องทำในสิ่งนั้นให้มันเป็นไปได้แล้วประสบผลสำเร็จในระยะหนึ่งก็เลยต้องมายุ่งกับตรงนี้ แต่คิดว่าอีกไม่นานอีกสัก2 ปีน่าจะได้ละสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ แล้วก็คิดว่า อนาคตในทางธรรมก็คงจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็ <coughs> สวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลห้าทุกคืน และนั่งสมาธิตอนคืน ทุกคืน ก็ชีวิตก็มีความร่มเย็นดี พอสมควรอัตภาพ ค่ะ เนี่ยในทางเจริญทางธรรมก็มีแค่นี้ แต่ชีวิตรับราชการเนี่ยเมื่ออายุ 54 ปีก็ได้ลาออกจากราชการเนื่องจากว่า เขาต้องการที่จะเอาคนแก่ๆออก เราก็คิดว่าเราเป็นคนบ้านนอกนะเรา